สวัสดีครับ วันนี้เราจะแสดงขั้นตอนในการทำสบู่ทั้งหมดอ่านี่เป็นภาคปฏิบัติเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้เวลานานแค่ไหนเพื่อตอบโจทย์ว่าการทำสบู่มันเสียเวลามากไหมอ่าอันนี้คุณลองจับเวลาตามคลิปกันแล้วกันว่าผมใช้เวลามากขนาดไหนในการทำสบู่ใช้เองอ่านี่เราเองแบบใช้เองแบบง่ายๆเบบีเดี๋ยวผมจะขึ้นสูตรเอาไว้ให้ในตอนท้ายเป็นเป็นภาพแล้วคุณก็ capture หน้าจอไปใช้เป็นสูตรของน้ำหนัก ของโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟนะน้ำแล้วก็น้ำมันทั้งสองส่วนใช้เท่าไหร่ยังไงคุณก็เอาไปผสมใช้ดูโอเคนะอันนี้ตาชั่งแล้วเราก็อย่างที่พูดกระป๋อง ขวดนี่แหละเอามาตัดเสร็จแล้วเราก็เอาโซดาไฟอ่าเราจะชั่งโซดาไฟตามสูตรที่เรามีมาอ่าเราก็จัดเลยเนาะดูว่ามันใช้เวลาเยอะไหมโอเค อืมอ่าชั่งก่อนเนาะ ต้องบอกว่าโซดาไฟเวลาเก็บเอ่อกรุณาผูกหนังกระติกให้แน่นหรือใส่กระปุกที่มันมีอากาศเข้าไม่ได้ไม่อย่างนั้นถ้าคุณปล่อยมันตากอากาศไว้โซดาไฟมันจะแข็งมันจะเป็นก้อนเวลาใช้งานข้างหน้ามันจะทำให้คุณใช้งานลำบากอ่านะ อืม ชั่งไปครับผมเรามีช้อนเอาไว้เพื่อตักโซดาไฟอย่างที่บอกอ่า ตักไปเลยครับอย่างที่เราคิดว่าเราจะชั่งตามน้ำหนักที่เราต้องการอืม อืม โอเค ได้ตามสูตรเรียบร้อยอ่า จากนั้นเพื่อความปลอดภัยก็ไม่ควรทิ้งมันตากอากาศนานควรจะผูกหนังกระติกโซดาไฟเอาไว้หรือโซเดียมไฮดรอกไซด์เอาไว้เพื่อไม่ให้มันถูกอากาศมากจนเกินไปบางคนบอกทำไมถุงมือพี่ไม่เป็นถุงมือพลาสติกอย่างที่พี่พูด อืมต้องบอกว่ามันหายดิมัน มันหายเออปกติใช้ถุงมือยางแบบยาวถึงข้อศอกเลยเพื่อไว้ล้างไปทำชุดใหญ่นะเออเอาไว้แจกชาวบ้านชาวเมืองเขาเล่นไม่มีอะไรหรอกอ้าวมาเราได้โซฟาโซดาไฟแล้วอ่ะ เราก็ ต้องมาชั่งน้ำต่อขั้นตอนต่อไปก็คือเอาน้ำอ่ะชั่งน้ำเนาะชั่งน้ำก็ตามที่เรา คำนวณสูตรไว้อ่ะตัดศูนย์สักนิดนึงเพราะบางทีขนาดของ พลาสติกที่เราตัดมาอาจจะไม่เท่ากันบางทีมันเป็นศูนย์แต่ว่ามันมีจุดทศนิยมอ่ะเราก็ชั่งน้ำตามที่เราต้องการเลย ปื๊ดอ่ะชั่งไป เนี่ยเยอะไม่ถึง ต้องบอกว่าตาชั่งดิจิตอลนี่มันค่อนข้าง เอ่อบางคนอาจจะไม่คุ้นเคยต้องค่อยๆหน่อยนะไม่งั้นมันเลยแล้วทำให้แก้ไขยากนั่นไงพูด พูดปุ๊บก็มาเลยอ่ะอ่ะ น้ำมันคงไม่ยากแต่โซดาไฟน่าจะยากหน่อยอ่ะเราก็ออกหน่อยไม่ยากเย็นอะไรไม่มีปัญหาหรอกอืม อ้าว <laughs> มีปัญหากับตาชั่งไอ้ตอนนี้แหละพี่นะเออเวลาชั่งน้อยมันก็จะแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่า อ้าวพี่ทำไมงั้นล่ะ โอเค เอ๊ะผมว่ามีปัญหากับตาชั่งไหมเนี่ยฮะ พูดด้วยทำไปด้วยมือหนัก <laughs> ทำให้ทำให้น้ำไม่ได้อย่างใจโอเคอ่าหลังจากนั้นเราก็เอา น้ำเทใส่โซดาไฟเนาะอ่ะปิดตาชั่ง เอาน้ำเทใส่โซดาไฟก่อนทำไมไม่เอาโซดาไฟเทใส่น้ำโซดาไฟมันเป็นเกล็ดเป็นผงเวลาเทใส่น้ำมันอาจจะกระเด็นขึ้นมาใส่หน้าคุณได้เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเอาน้ำเทใส่โซดาไฟโอเคนะอ่ะเทลงไป อืม หลังจากนั้นเราก็ทำการเอาช้อนคน ต้องบอกว่า มันจะเกิดอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงอุณหภูมิที่เหมาะกับการใช้งานเพื่อทำสบู่เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาบางคนถามว่าเอ๊ะแล้วน้ำมันที่เราใช้เนี่ย เออเขาเรียกอะไรนะ บางทีบางที่ที่อากาศมันเย็นน้ำมันมะพร้าวมันเป็นไขทำไงเออแนะนำไม่ไม่ต้องตั้งอุ่นอะไรวุ่นวายพี่นะเออเอาไปตากแดด <laughs> ไปตากแดด เพื่อให้มีอุณหภูมิสูงขึ้นพูดไปพูดมาเอาน้ำมันมะพร้าวตากแดดอยู่นี่เอาเดี๋ยวเดินไปเอาเดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรคนไปก่อนอืม ข้อเสียของขวดไอ้ ไอ้ถ้วยคนแบบนี้ก็คือมันเป็นสีขาวเกล็ดโซดาไฟก็เป็นสีขาวทำให้เวลาเรา จะเช็คว่ามัน ละลายหมดหรือยังเนี่ย เช็คไม่ค่อยออก <laughs> เช็คไม่ค่อยออกเพราะฉะนั้นคนเอาแบบเอาชัวร์เลยนะเอาเยอะๆเลยคนไปเยอะๆไม่มีปัญหาหรอกคนมากไม่เป็นไรแต่ว่า ถ้าไม่เข้ากัน อาจจะมีปัญหาได้สูตรเพี้ยนสูตรเปลี่ยนหรือเป็นเกล็ดเดี๋ยวต้องเอากระชอนกรองนะอ่ะเพื่อความปลอดภัยก็ควรจะเอากระชอนกรองเนาะเรามีกระชอนมาเรียบร้อย อ่ะคนไป สักพักหนึ่งปกติขนาดเนี้ยเข้ากันแล้วจ้าอ่ะวางจากนั้นเราก็มาชั่งน้ำมันไปเอาน้ำมันมะพร้าวแป๊บหนึ่ง ด้วยเหตุที่ตอนที่ทำเนี่ยเป็นหน้าหนาวน้ำมันมะพร้าวเป็นไขเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปตากแดดเพิ่มอุณหภูมิ ก็ไม่ต้องตั้งเตาตั้งเตาแก๊สเกินให้วุ่นวายโอเคนะอ่ะเราก็วางลงไป ตามเลยน้ำหนักที่เราให้สูตรไปนะอ่ะเลยจะมีสูตรไว้ตอนท้ายให้ดูอีกทีอ่ะเราก็ชั่งเลยครับผมเท ถ้าบางคนซีเรียสก็ตัดศูนย์ไม่ซีเรียสก็ตามบวกเข้าไปเลยครับผมไม่ต้องวุ่นวายอ่ามา จากนั้นน้ำมะพร้าวเสร็จก็น้ำมันปาล์ม รู้สึกว่ากรัมหนึ่งทำไมมายากจัง <laughs> ป๊าด อ่าโอเค ได้แล้วมา อืม จากนั้น เพราะด้วยเหตุที่ที่นี่เป็นจังหวัดเลยอุณหภูมิมันค่อนข้างต่ำ เราก็เลย ต้องบอกว่า อุณหภูมิก็เลยปล่อยมันทิ้งไว้ถ้าเกิดคุณอยากจะเร่งปฏิกิริยามันอุณหภูมิของน้ำโซดาไฟที่ทำเนี่ยควรจะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเอาประหลอดวัดอุณหภูมิวัด ถ้ามันเกินหกสิบก็มีกระป๋องน้ำแช่มันหน่อยหนึ่งอ่ะแช่ให้มันเร่งการลดอุณหภูมิลงมาอย่างที่เราต้องการอ่ะคนซะหน่อย ปกติตอนหน้าหนาวที่เคยทำคราวที่แล้วหนาวมากๆเอ่อชั่งน้ำมันเสร็จหันมาอีกทีเหลืออยู่ห้าสิบหกสิบองศาเลย เพราะว่าพอผสมน้อยๆเอ่อน้ำมันจะมีน้อยอุณหภูมิมันก็จะลงเร็วอ่านะอ่าเอาใหม่ วัดดู ได้ไหม ลงยังอีกนิดนึง อ่ะยังหกสิบกว่าองศาอยู่ เวลาคนก็ยกประหลอดขึ้นมาสักนิดนึงเพราะว่าประหลอดมันเป็นแก้วเอาช้อนสแตนเลสคนๆกระแทกกระแทกเดี๋ยวประหลอดแตกเสียตังค์เพิ่ม เดี๋ยวจะงามไส้เลยท่านเอ้ยมาน้ำเพราะนั้นก็ไม่ควรอ่าไหนเอาใหม่ลองวัดใหม่ จืบ โอเคอุณหภูมิลดลงมาแล้วเหลืออยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่าองศาใช้ได้จบ ก็เช็ดก้นกระป๋องซะหน่อยนึง เพราะไม่อยากให้มัน ไปรบกวนกันอ่ามีกระป๋องน้ำไปหน่อยก็ดีเพราะเวลาเราเอาช้อนออกไม่มีที่วางเดี๋ยวมันเลอะเทอะโต๊ะ ลงแช่น้ำไปเลยโอเคอ่าแล้วเราก็กรอครับผม อ๋อลืมกระชอนเหนียว อืม อะไรติดเอาออกหน่อยนึงโอเคกระชอนกรองใส่ ข้อดีของการใช้กระป๋องแบบนี้คือมันเทง่าย โอกาสหกเรี่ยราดไม่มีถ้าคุณใจเย็นพอแต่ถ้าใจร้อนอีกเรื่องหนึ่งเลยนะอ่าเพราะฉะนั้นอ่าเรียบร้อยเสร็จแล้ว วางอ่าปิดฝาครับผม จากนั้นเขย่าไม่ใช่หน้านะเขย่าขวด <laughs> โอเค อ่าปิดฝาให้แน่นเพราะเดี๋ยวเขย่าแล้วมันกระชอกอ่าเขย่าไป เช็คครับผมเช็คเช็ค เอ่อไม่ได้ทำกาแฟให้กินนะครับทำสบู่ให้ใช้งานจากนั้นก็นี่บล็อกเอามาใกล้ๆเราเตรียมเอาไว้เลยครับผม กล่องข้างๆที่เห็นก็เป็นสบู่ที่ทำเสร็จแล้วตากแห้งเอาไว้ยังไม่ได้ใช้ <laughs> ยังไม่พร้อมใช้งานบางอันก็พร้อมใช้งานแล้วอ่ะก็เอาไปจงไปแจกก็ว่าไป ก็ยังเหลืออยู่ก็ยังมีอะไรเงี้ยอ่ะ อย่างที่บอกความข้น ควรจะเหลวกว่านมข้นหวานสักหน่อยหนึ่งเพราะมันจะได้เทแล้วค่อนข้างหมดขวดหน่อยไม่อย่างนั้นถ้ามันข้นมากมันติดขวดมันจะทำให้รู้สึกเสียดายน้ำมันที่เป็นสบู่ติดอยู่กับขวด ถึงตอนนั้นค่อยมาถามว่าจะทำยังไงเนี่ย <laughs> อันเนี้ยลำบากนะ อ่า เปิดเช็คดูสักหน่อยหนึ่ง ไม่เห็น <laughs> บอกไม่เห็น เวลามันผสมกันแล้วมันจะกลายเป็นสีขาวๆถ้าคุณไม่ได้ใส่อะไรลงไปนะมันจะเป็นสีขาวนวลๆมันไม่ได้เป็นสีน้ำมันเหลืองๆอย่างนี้คุณเห็นแล้วล่ะตอนนี้เป็นสีขาวแล้ว ก็เอาซะหน่อยอีกสักหน่อยนึง ให้ฟังเสียงแล้วมันรู้สึกหนืดหนืดขึ้นมาอีกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ มันก็จะได้ไม่เมื่อยมือคุณเมื่อยมือคุณก็เปลี่ยนมือได้โอเคไหมเออคุณก็ค่อยๆเช็คไปจริงๆใช้เวลาเช็คไม่นานถ้าเกิดเป็นใช้น้ำมันสูตรอื่นบางสูตรที่เคยทำอ่ะโอ้โหมันเร็วมากเลยผม เขย่าเขย่าไม่กี่ทีผมว่าเขย่าไม่เกินยี่สิบลงไปแล้วเริ่มแข็งเออแต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันปาล์มเนี่ยจะใช้เวลานิดหน่อยจะมากกว่าอันอื่นเท่าที่เคยลองมานะเอออันนี้จะใช้เวลามากหน่อย ผมว่ามันเริ่มข้นๆแล้วนะเนี่ยเสียงมันเริ่มมันจะแบบไม่ไม่โครงเครงโครงเครงโครงเครงแล้ว อืม อืม มันก็ไม่ได้ลำบากเลยนะผมว่านะอาทิตย์หนึ่ง ทำครั้งหนึ่งก็ยังไหวอ่ะคุณจะได้สบู่เอาไว้ใช้งานสบายสบายเออ คุณอาจจะหาผงสมุนไพรมาใส่เพิ่มเติมก็แล้วแต่คุณจะชอบเลยชอบแบบไหนใส่ เอาที่สบายใจเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาพูดเรื่องพวกนี้กันอีกทีนึงแต่อันนี้เอาแบบเบเบไปก่อนหรือเบสิกเลยคือไม่ต้องใส่อะไรเลยคุณจะได้สบู่สีขาวๆดูสวยๆ อาจจะมีกลิ่นนิดๆแต่ผมว่ามันก็หอมๆดีนะเออแต่มันแล้วแต่คนชอบนะอันนี้ต้องไปดมเอง อ่าไหนดูซิ โอเคเรียบร้อย ก็จะเห็นมันติดฝาอยู่ประมาณอย่างนี้อ่ะก็คนอยู่นะอ่ะมัน เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย จะพูดยังไงดีอ่ะเนี่ยอ่าแล้วก็พลิกกลับมาเนี่ยดูการไหลของมันเนี่ยมันมันโค่นแล้วอ่าเราก็จัดเลยครับผม ความไว้ครับผม อ่า เพียงเท่านี้ครับผมแล้วเราก็พิงมันเอาไว้สักหน่อยหนึ่งเพื่อกันมันล้มอ่าให้มันค่อยๆค่อยๆละเลียด หยดลงมาตามสบายแค่นี้เองขั้นตอนในการทำ ปฏิบัติเดี๋ยวจะไปถึงขั้นตอนที่เราจะไปตัดสบู่หลังจากที่มันแห้งก็จะใช้เวลาในการแห้งอยู่ประมาณ ข้ามวัน อย่างวันนี้คุณทำตอนไหนก็ข้ามวันไปทำตอนนั้นนั่นแหละสักยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องถึงก็ได้แล้วแต่จับดูพอแข็งๆคุณก็ตัดเลยเดี๋ยวค่อยไปดูวิธีตัดสบู่กัน เอาละครับหลังจากรอมาข้ามวันสบู่ก็แข็งแล้วแข็งป๊อกเลยเนาะเราก็ถึงขั้นตอนในการเอาสบู่ออกมาแล้วก็หั่นเป็นก้อนๆอย่าทิ้งไว้นานจนเกินไปประเภทแบบทิ้งไว้หลายๆวันแข็งมากๆแล้วหั่นไม่ได้นะพี่นะเอาวิธีออกก็คืออย่างที่บอกคือเอาไม้ยาวๆอันนี้เศษไม้ไผ่ที่เราหาได้ในพื้นที่คุณจะหาท่อ พี วี ซี หรืออะไรก็ได้เอามาใช้เนาะในการดันสบู่ออกจากบล็อก แนะนำให้คุณเอาไม้ไผ่มาตั้งวางไว้กับพื้นแล้วก็เอาบล็อกก้นมันที่เป็นพลาสติกที่เราอุดไว้ก็คือเอามาวางเนาะจากนั้นเราก็กดโดยการใช้มือจับอย่างนี้ แล้วก็กดลงไป สบู่ก็ค่อยๆเลื่อนเลื่อนตัวออกมานะอ่า อ่า เห็นไหมครับมันจะค่อยๆเลื่อนตัวออกมา ลูดไปเรื่อยๆกว่ามันจะหลุดออกมา ดังเป๊ะ จึ๊กเราก็จะได้ สบู่ จากนั้นมันก็จะเหลือพลาสติกที่ตูดก้นตรงนี้แกะค่อนข้างยากหน่อยนะจ๊ะก็ต้องใช้แรงดึงนิดนึงหรือจะทิ้งให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยแกะ อันนี้แล้วแต่พี่ชอบเลยเนาะอ่ะแข็งจริงๆจะบอกให้ อ่ะ อืม โอ้โหไม่หมูอย่างคิดจะบอกให้อึด อ่ะมันก็จะได้ออกมาอย่างนี้อ่ะเป็นก้อนเนาะก็จะมีสบู่ติดก้นนิดหน่อยอ่ะ หลังจากที่เราแกะสบู่ออกจากบล็อกเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการหั่นสบู่อ่าคุณจะมีแท่นหรือไม่มีแท่นก็ได้อันนี้ผมทำแท่นแบบจากเศษไม้ผมใช้เองนะก็เอามาวางตรงนี้ แล้วเราก็ดันเข้าไปตรงแท่นผมเนี่ยผมตั้งค่าไว้ประมาณหนึ่งนิ้วของก้อนสบู่ก้อนสบู่จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณเจ็ดเส้นเนาะเราก็หั่นตามบล็อกเลยครับผมนี่อ่า
ป้ามันดาวสิบแล้วนะ
อ่า เราก็จะได้ก้อนสบู่ขนาดหนึ่งนิ้วอ่าทำอะไรครับตากสิครับท่านจะรออะไรนี่ตากไว้แล้วก็ดันสบู่ออกมาอีกปื๊ดอ่า แล้วเราก็หั่นไป อืม ปึ๊บอ่า แล้วก็ตากไว้อ่าให้ห่างๆให้อากาศมันโฟลว์มันก็จะเหลือพื้นที่อีกประมาณสักขนาดนี้อ่าเราก็หั่นไป จึ๊บ อืม อืม อ่าเบี้ยว <laughs> ไม่เป็นไรสบู่เราใช้เองอ้าวก็จะได้สบู่ประมาณนี้อ่าเราก็ตากไว้อ่านี่ก็จะได้สบู่เป็นสี่ก้อนก้อนเริ่มเทิมก้อนหนึ่งก้อนสามก้อนขนาดมาตรฐานที่เราต้องการอันนี้ก็เบ็ดเสร็จ เป็นวิธีการทำสบู่ทั้งหมดที่เอามาฝากกัน